ชาวอังวะ ชาวอังวะไปไหน
หาอะไรพี่วิง กระจกอยู่ไหน
เอากระจกทำไมอ่ะ ชาวอังวะไปไหนเนี่ย ชาวอังวะเหรอ พี่วิง โอ้ พี่วิงสามารถยืนนิ่งสัก1 นาทีได้ไหมเอายืนนิ่งๆพี่วิงยืนนิ่งๆ1 นาที1 2 3
เอ้ย
โอ้ย พี่วิงเดี๋ยวก็
โอ้
มึนหรอก
พี่วิง run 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 stop เอ้ย
พี่วิงไม่เวียนหัวเลยลูก นั่นนั่นนั่นไง นั่นไง นั่นไง นั่นไง
นั่นไง แบบน้ำเร็ว ไป ถอดเสื้อเลยถอดเสื้อถอดเสื้อเลย
เมาแล้วเมาแล้วเมาแล้ว
ถอดเสื้อแล้วค่ะ อาบน้ำไปค่ะ พี่วิงขา
พิงไปเดี๋ยวแม่พาไปดูกระจกไปเดี๋ยวแม่พาไป
ไปดูกระจกไปดูกระจกมาเร็ว
ไปดูกระจกไป
ไปดูกระจกไปดูกระจกไป
เมาแล้วเมาแล้วเมา
ต้องใส่หมวกอยู่บ้านแล้ว เวียนหัวไปดูกระจกไปไหนไปไหนบอกพ่อก่อนไปไหนไปไหน กระจก
ไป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 ดูกระจกไป พิงขึ้นบันไดไหวป่ะ ไหวไหม แม่อ้วน ไหวไหมลูก แม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้มขึ้นไม่ไหว เขาจะดูกระจก เอาไปสิ bye bye นะพี่วิง bye bye ค่ะ bye bye จ้า bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ เดินไหวไหมเนี่ย